สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราไม่ได้อยู่รายการล่าท้าผีนะ
อ่า
แต่วันนี้คือครั้งที่แล้วอ่ะเราไปเจอคาบงูเว้ยคาบงูลอกคาบจำได้ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยบอส
เฮ้ยอะไรพี่ เฮ้ยอะไรเนี่ยคาบงูเหรอตรงต้นกล้วย
ตรง ต้นกล้วยนะครับแล้วเราก็หากันทั่วบ้านเลยมันไม่เจอนะ
ไม่เจอ
คือแบบ
ยังไงก็ไม่เจอ
คือตัวใหญ่มากมันต้องตัวใหญ่มากถ้าเห็นคาบขนาดนั้นคือมันต้องตัวใหญ่มากแล้วแต่ว่าเราหายังไงก็หาไม่เจอมันอาจจะเลื้อยไปที่อื่นแต่ล่าสุดนะครับคลิปมีน้องๆเนี่ยเห็นว่ามันเลื้อยเข้าบ้านเรา
ใช่มันตัวแบบนะ ครับ เห็นเหมือนกันน้องคอมเมนต์มาก็เยอะอยู่นะ
ครับ
ครับ
มันเลื้อยเข้าบ้านเราเว้ยตอนนี้อันตรายแล้วเราไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นงูอะไร
มันอาจจะมีพิษหรือไม่มีพิษก็ได้นะพี่นะใช่ไหม
คือ เราไม่ได้สังเกตแต่เราจะเปิดดูด้วยว่ามันเลื้อยเข้าบ้านเราตอนไหนอ้าว นี่ครับ เนี่ย เอาละครับตอนนี้ก็ตามหาทั่วบ้านแล้วไม่เจอนะครับครับ เนี่ยตอนนี้เลยตอนนี้เลย
เนี่ย ตอนเนี้ย
ก่อนเพราะมันมืดแล้วมันอันตราย
นี่เลยเนี่ย
นี่
โอ้
คือเนี่ยเห็นตัวเนี่ยมันเลื้อยเข้าไปในห้องพี่เติ้ลด้วย
หืม
นะ
ลักษณะมันเห็นมาแค่ยังไม่ถึงครึ่งตัวนะพี่แต่ตัวมันใหญ่มากเลย ตัวมันแบบเนี่ยถ้าวัดจากแขนพี่แล้วระยะไกลอย่างเงี้ยคืองูอ่ะมันตัวใหญ่นะเอาจริง
เดี๋ยวพอดีว่าห้องพี่เติ้ลเนี่ยมีกล้องวงจรปิดใช่พี่เติ้ลตั้งไว้
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกล้องวงจรปิดกันครับว่ามันไปอยู่ที่ไหนแล้วเราอ่ะเดี๋ยวค่อยไปหามันว่ามันอยู่ที่ไหนเพราะว่าพี่เติ้ลปกติก็นอนที่นี่นะ
ครับ
ไม่เห็นนะ
อืม
มันอาจจะอยู่ใต้เตียงหรืออะไรที่อับๆอ่ะ
อืม
ที่งูชอบอยู่อ่ะ
อันตรายนะพี่ผมบอกก่อนถ้ามันอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล้องวงจรปิดพร้อมกันครับตอนนี้เราก็เอา โน้ตบุ๊กเนี่ยมาดูกล้องวงจรปิดของเราแล้วนะครับว่ามันเข้ามาแล้วมันไปอยู่ตรงไหนเราจะได้ไปดูไปหามันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับไปลองดูดิ เฮ้ยนี่
เอ้ยเฮ้ยนี่ เนี่ย
เฮ้ยจริงด้วยว่ะ ไอ้ที่คอมเมนต์น้องอ่ะ
อืม
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมันเลื้อยไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
มันพยายามจะเลื้อยขึ้นนะพี่
เฮ้ยตัวใหญ่เนี่ยงูอะไรอ่ะ
อุ้ยถ้าวัดจากขนาดอย่างเงี้ยบอกว่าน่าจะมีแขนบอส
เฮ้ย โอ้ย มันมาอย่างนี้เลยเหรอไม่มีใครเห็นมันเหรอวะ โหไม่น่าเชื่อครับ น้องๆทุกคนที่เห็นนะครับ มันเป็นงูอะไรวะตัวใหญ่มากอ่ะแล้วมันอยู่ในห้องด้วยเนี่ยลอง เลื่อนไปได้ไหม
ลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนดู
เลื่อนดิลองเลื่อนดิ เฮ้ย
อุ้ยขนลุกโอ้โห
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
มันทำไมต้องเลื้อยอย่างนี้ด้วยวะพี่
มันเหมือนแบบจะเลื้อยหาอะไรสักอย่าง เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ
ถังขยะห้องพี่เติ้ลมีอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยดู
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยตัวมันใหญ่ว่ะ
โอ้โหลากถังขยะเลยเว้ย
ลากถังขยะอุ้ยมากลางห้องแล้วว่ะ คือเราก็ไม่ได้เดินมาดูในห้องเนาะมันจะเลื้อยไปไหนมันจะเลื้อยออกไหม คือตัวใหญ่มากอ่ะ
ถังขยะถึงกับเคลื่อนนะครับ บอกก่อน แรงคงเยอะมาก
มันอยู่ในห้องเรานี่เอง นะครับมันอยู่ในห้องเราเพราะฉะนั้น เราจะ ล่ามัน
ไม่ได้ละปล่อยไว้ไม่ได้พี่จริงๆ
แต่ ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนเพราะว่าพี่เติ้ลจะไม่เข้าห้องนี้แล้ว
ครับ
นะครับเราจะเตรียมอุปกรณ์ล่างูกันวันนี้นะครับเราขอติดตามชมแล้วกัน เราขอทำใจก่อนคลิปนี้ EP นี้ขอทำใจก่อนนะครับก่อนที่จะไปล่ามัน
เพราะว่าตัวมันน่าจะค่อนข้างใหญ่มาก
ตัวแขน
ตัวแขนนะ
เอาละครับเป็นกำลังใจให้พี่เติ้ลแล้วก็พี่บอสด้วยนะครับสำหรับการล่างูในครั้งนี้นะครับเราจะเตรียมทำกับดักเพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรากระตุกกระตักไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมันเราจะจู่โจมเราได้เพราะฉะนั้น เราจะทำกับดักล่ามัน แล้วเจอกัน เอาฟันห่างฉอกแม่ง